สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้จะพามาชม มาเบิง มะม่วงคือหรือว่าบักม่วงค่ะหน่วยใหญ่ๆค่ะ อันนี้ มะม่วง ต้นนี้มหาชนกค่ะ กินหน่วยสุกนี่หวานหวานค่ะพี่น้องจ้า อร่อยมากหวานมากค่ะ ฉ่ำอร่อยหวานจริงๆค่ะ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะแต่ลูกดกค่ะพี่น้องค่ะ ที่บ้านยายไหมค่ะบ้านนอกยายไหมค่ะ ถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ เก็บไปหลายลูกแล้วค่ะเพราะว่าเอาไปบ่มไว้แป๊บหนึ่งมันก็สุกแล้วค่ะ เมื่อ 2-3 วันเจอพายุเจอฝนลมมาแรงมากมะม่วงก็ร่วงหลายลูกค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งต้นใหญ่ๆโอ้โหร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะเพราะว่าพายุเข้าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาค่ะ หล่นเต็มพื้นไปหมดเลยพี่น้องเสียดายเสียดายทั้งลูกสุกลูกดิบค่ะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกมงดอกไม้นะคะ เขียวสวงเสวยโอ้โหร่วงเต็มไปหมดเสียดายหลายค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ช่วงพายุเข้าค่ะมืดตื้อๆอีกแล้วค่ะฝนก็จะตกอีกแล้ว พี่น้องก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อค่ะเด้อยายไหมก็พามาเบิ่ง บักม่วงที่บ้านยายไหมเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วก็ยายไหมที่พาให้เบิ่งน้ำดอกไม้ด้วยค่ะนี่ต้นน้ำดอกไม้ต้นนี้ก็ดกค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่นี่เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เป้งๆค่ะอยู่หน้าบ้านยายไหมนะคะนี่ ดกค่ะพี่น้องค่ะสุกหวานหอมหลายน้ำดอกไม้นี้หวานหวานหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวมะม่วงนี่โอ้โหแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าข้าวเหนียวมะม่วงค่ะพี่น้องค่ะอีสานบ้านเฮาหรือว่าที่ไหนแต่ก็บักม่วง สุกหลายๆค่ะช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้บักม่วงก็ขายดีค่ะพี่น้องน้ำดอกไม้นี่ขายดีหลายๆกับข้าวเหนียวนี่ค่ะโอ้ยเป็นที่ล่ำลือกันเลยค่ะว่ามันขายดีก็เลยจะเดีย แล้วบักม่วงน้ำดอกไม้แซ่บค่ะหวานค่ะหวานหอมค่ะ กินข้าวเหนียวมะม่วงนี่แซ่บสุดๆเลยค่ะ ดูค่ะนี่หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะนี่เก็บไปหลายหลายลูกแล้วค่ะพี่น้องค่ะไปหลายกิโลแล้วค่ะ เดี๋ยวยายไหมวันหลังจะพาไปดูต้นใหญ่ๆของบ้านยายไหมอันนี้ยายไหมพามาชมต้นเล็กๆอยู่ค่ะนี่หน่วยบักใหญ่ๆค่ะเป้งๆค่ะต้นเล็กแต่หน่วยใหญ่ค่ะหวานหลายค่ะพี่น้อง สุกนี่แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะหวานหลาย กินอย่ากินเยอะค่ะกินวันละนิดละหน่อยค่ะบักม่วงค่ะไม่ใช่มากินวันละหลายลูกเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะคะเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บหลายเดี๋ยวเป็นเบาหวานเพิ่น <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนค่ะ กินพอดีพองามเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวบักม่วงนั่นก็กินพอดีพองามเดี๋ยวสิเป็นโรคเบาหวานนะคะนี่หน่วยใหญ่ค่ะนี่ น้องสายยายไหมจับให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ค่ะยายไหมขอตัวไปก่อนค่ะพาชมเท่านี้แหละค่ะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ